อันนี้ก็ เป็นงานวันแรกนะครับ เปิดงานวันนี้งานสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะมีพิธีเปิด ก็จะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ มาคอยเฝ้าดูพิธีเปิดกันนะครับ เป็นจำนวนมากก็มีร้านค้าขาย ภายนอกแล้วก็ภายใน เดี๋ยวเราจะเดินเข้ามานะครับ ภายใน ก็จะมี สักการะองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชด้านขวามือนะครับ เดินเข้ามาจากในพระราชวัง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณร้านค้า ของชุมชนต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงกลางวันนะครับ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าเป็นกลางคืนก็จะมีไฟแสงสีเสียงสวยงามมากนะครับ ตระการตา นี่เป็นชุมชนบ้านคุณธรรมบ้านหินสองก้อนนะครับ การทำดินสอพองของคุณ และแป้งร่ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ชุมชนคุณธรรมวัดยางโทนนะครับ การปั้นลิงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานศิลปะของวิทยาลัยนาฏศิลปะลพบุรีหัวโขนจิ๋วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น พวงมาลัยนะครับ เป็นงานฝีมือจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรีนะครับ การร้อยมาลัยนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นช่วงกลางวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านในภายในบริเวณพระราชวังนะครับผม อันนี้จะเป็นงานวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรี เป็นมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับผม
ไม่ต้องจีบยังไม่ต้องจีบเคลียร์นะเคลียร์ของก่อนอย่าต้องจีบ
เราจะถ่ายช่วงกลางวันให้ดูเดี๋ยวมันจะมีช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนนะครับผม
วางไง ก็มา
อนุญาตนะครับ
จ้าเอ๋
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่อันนี้ของพี่
ครับผม สองล้านใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นขนมมงคล
อันนี้เป็นขนมอะไรครับ
อันนี้ขนมจากมงกุฎนะคะอันนั้นทองเอกขนมเสน่ห์จันทร์
อ๋อ โอ้โหสวยจังเลยงานฝีมือเลยนะครับผม อันนี้เป็นขนมจ่ามงกุฎแล้วก็มีทองเอกครับผม ได้ข่าวว่าอร่อยมากที่นี่ ถ้าเกิดใครผ่านเข้ามาเที่ยวที่วังก็เรียนเชิญได้เลยนะครับผม
น้ำน้อยไปเอาเปิด น้ำน้อยเกิน
นี่ก็จะเป็นบริเวณร้านค้าช่วงกลางวันนะครับ จะไม่คึกคืนเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นช่วงตอนเย็นแล้ว เบียดกันตัวลอยเลยนะครับผม ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางลานการแสดงนะครับผม อยากเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ อยากให้แวะมาเที่ยวงานสำคัญสำคัญยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ แสงสีเสียง งานสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ